เฮ้ยร่างแกของเก่า ตอนเล่นเป็นผีนี่ชอบนะ เฮ้ยลีเจียน แต่พอเล่นเป็นคนแล้วแบบด่านมันแคบอะ คือเป็นเป็นใครก็หายเจปะ ลีเจียนตาไฟด้วยเนี่ย ไม่มีแฮกรูนถอนเสาโทเลยอะตอนเนี้ย เฮ้อ ปั่นเลย อะไรเดวิดอยู่ไม่มีทานาด้วยเนี่ยน่าจะ ไม่เป็นลีเจียนที่ perk ไม่ค่อยเต็มอะ ในความคิดผมนะ เพิ่งจุติมามั้งเนี่ยเฮ้ยว่าไล่เดวิดเพลินๆเลยไล่แบบรักเดียวใจเดียวด้วยเนี่ย เดวิด จะลากมาตรงนี้ไปได้เพื่อน เขาวิ่งชิงต่อว่ะ โอ้ว่ะ ตีสตีฟต่อเลย มาตรงนี้ละ นี่เพื่อน ผมไม่ได้ปั่นอะลากใส่เป็นลากใส่เป็นแบบใส่ไปใส่มา เอาว่ะ เชี่ยอย่างงี้ผมปั่นต่อเลย เอ้ย <laughs> ก็จะปั่นซูอยู่อย่างเงี้ย คือในทีมพี่ว่าตอนนี้ไม่มีใครปั่นอ่ะนอกจากผมคนเดียวตอนนี้ที่เหลือก็แบบวิ่งจันแบบอยากเป็นรีผี นี่ไงเห็นปะ เฮ้ยมีคนปั่นคนหนึ่งน่าจะเป็นเดวิดอีกคนหนึ่ง เอา perk ถอนเสามาไม่ใช่อะไรไม่ใช่มาถอนเสาให้เพื่อนนะฟาร์มแต้มแล้วก็ <laughs> ทำ quest แหละ ทันปะวะเนี่ย ไม่ทันอยู่ โอเคข้างหลังมีไม้ให้เล่นอยู่ โอ้ฝืนเลยอะมา เฮ้ยปั่นดิ หาเพื่อน หุยเกือบ นี่ต้องพับแล้วอะทันปะวะเนี่ย ได้อยู่ เฮ้ยเอาว่ะ พังไหม ไม่พังอะวิ่งฉีกเลย ทำไมจอมืดอย่างงี้วะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเชื่อ what the fuck อะไรเนี่ย โดดบันเล็กต่อเลย เฮ้ยเอาว่ะไม่ไรละ <laughs> เห็นไหมคือเซอร์ยุคนี้แบบฝืนอะเขาฝืนหมดอะ ไม่กงไม่กลัวกันแล้วผีอะไรมันวิ่งจันกันสามคนนั้นวะเนี่ย เอ้านั่นโยนเกมเลยโอเคมีแทงหลังแหละจะแทงวืดแล้วกัน มีคนโยนเกมหนึ่ง อี เอ ตายแล้ว ตายแล้วทีมกู เพื่อนจ๋าหิวหน่อย ราชตีว่ะเอ้ยกูอะไรเนี่ยอ๋อโอเค โอเคช่วยเพื่อนก็ได้วะ น่าจะปล่อยแห่ไปแล้ว มาปะไม่มา ไม่มีใครปั่นไฟอ่ะเนี่ยคือแบบ ติดเล่นเกิน นี่ก็คิดจะมาแบบบูลลี่ผีอย่างเดียวแล้วผมไม่มีตายากด้วยเนี่ยผีมาเนี่ยคือจบอ่ะ เห็นปะผีมาจริงด้วยเฮ้ยเขา จะจิ้มอ่ะ เขาจะเอาเดวิดคนนั้นให้ตายอ่ะ อย่างนี้ยากอ่ะยากมาก มันต้องแบบถอนเสาช่วยแล้วเนี่ยไม่งั้นนี่จบอ่ะ เฮ้ยเยอะว่ะ เขามีน่าจะมีตายากแหละต้องใช้นะเพื่อน ไม่มีที่โกรธอ่ะ <laughs> พบคนโยนเกมหนึ่งเย คนจีน <laughs> อย่างว่าแหละ เชื่อ ไอ้จิ้มแม่นอยู่อะ ไปต่อวะ คือ สองเครื่องที่ปั่นไปเนี่ยคือมีมีเดวิดกับผมอะเดวิดคนที่สามกับผมอะ คือยากมากอะเจออย่างเงี้ย เพื่อนไล่ให้ต่อเฮ้ยไปเนียนปั่นแล้วอย่างงี้เล่นไม่ได้อะสามคนสามคนสามเครื่องอย่างเงี้ย เฮ้ยโหกล่อง หวานหมูเลย เฮ้ยโห เพื่อนมาเฉย อีตรงนี้ใช้ไม้แล้วด้วย เฉยมีตายากอยู่น่าจะได้อยู่อะ เฮ้ยเอาว่ะ ฮิเข้าไปหมดแล้ว ลบเลย มาต่อไหม ลากใส่เพื่อนรัวๆ
Oh no.
เฮ้ยทันหน่อยทันหน่อยทันหน่อยโอ้โหไม่ทันอ่ะ คือยังไงก็ไม่ทันแล้วจังหวะนี้คือไม่อยากใช้แบบว่าขวดม่วงอ่ะ เฉยในเครื่องหนึ่งก็ยังดีวะ เอาวะมีคนเข้าตู้หนึ่งเอแล้วมีคนอยู่ขอบแมป <laughs> เฮ้ย perk ตีเหล็ก <laughs> ใครก็เข้าตู้ไม่ได้ตอนเนี้ยโอ้โหวันนั้นแบบฮิวตัวเองนานเกิน เพื่อนมันเห็นปะวะน่ะ เฮ้ยเห็นได้ไงวะน่ะ คนนั้นแบบมองฮิวเหรอ คนนั้นแบบฮิวอยู่คอมแบบตั้งนานนั่นแหละ เฮ้ยสุดยอดอยู่อะคนนี้ เฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อนตกเฟสสองเอาเนี่ย ยากอะว่าผมตกเฟสสองแน่ผีเฝ้าให้หน่อยเนี่ยเพื่อนโอ้โห ช่วยหน่อยอย่าทำอย่างนั้น สุดยอดเลย เชื่อไปแน่เลย เอาวะ บินไปบินกลับด้วยนะ แมตช์นี้เคเอมีไหมอยู่ ผมต้องเล่นแบบวิ่งฉีกไปเลยอะ โอเคไม่ได้มีไหมอะต้องวิ่งฉีกไปโซนที่เพื่อนเขาจะไม่ปั่น ไปปั่นไฟกันอะ โอ้โหลากใส่เพื่อนแหละเพื่อนโทษว่ะ ไม่มีที่ไปแล้วอะ เฮ้ย จิ้มเลยอะ ผมเนียนปั่นไฟเลยอะมา ไม่สนละแทงลงแทงหลังหายไปเถอะ พี่อยู่นี่เลยนะ เฮ้ยเอาว่ะมาเพื่อน เฮ้ยไปเพื่อนไป มาเพื่อน ไล่ผมนี้ ไปแล้ว <laughs> โอเคมาละ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ทัน เฮ้ยเอาวะวิ่งมาช่วยอย่างนี้เลยอ่ะ เท่มากเพื่อน โอ้ ยังมีคนนั้นโดดเลย ตอนนี้แบบ สองเครื่องแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย ต้องหนีไปฮิวอ่ะอย่างนั้นไม่ได้ยาก มีมองฮิวป่ะวะ เออโดนสอง ผมต้องเนียนปั่นไฟมั่งละ ไม่งั้นอย่างนี้แย่แย่เรื่อยๆเลย คนนั้นไม่เคยโดนแขวนอะได้อยู่ อะไรเนี่ย เจอสตีฟแล้วแน่ ป่ะเจ๊ผมปั่นกันเสร็จมันจะง่ายขึ้น ผมว่าไม่อะเพราะว่าเครื่องมัน ต้องติดกันแน่เครื่องที่ผมว่าผมโฮเก้าเก้าไว้ดีกว่า ไหนแล้ววะนะ เกมที่โคตรจะตึง ดูว่าเครื่องสามเครื่องสุดท้ายติดกันนะ แล้วผมสามคนพวกผมสามคนอะไรไปสู้วะเนี่ย โอเคฝืนปั่นให้เสร็จไปแล้ว แล้วก็ไปซ้ำเครื่องเพื่อนนะดูดิเครื่องแบบเฮ้ยไม่ติดกันอยู่ไปอยู่เครื่อง เคน มีไม้ไหมเนี่ยดูก่อนไม่มีแล้วฮะแต่ข้างๆไม้อยู่เล่นได้อยู่ฮะมาวะ มาจริงด้วย เฮ้อ ชื่อไปฮะ บ้านเล็กไม่มีไม้แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยโดดไปโดดมาว่ะ หลอกไฟไว้เฮ้ยแพรวพราว หลอกไฟ โคตรชอบ เฮ้ยหลุมบ้านเล็ก เชื่อ ปล่อยแห่ไปกัน เฮ้ยปล่อย หลุดไปละมันต้องรีบปั่นตรงเนี้ย นะเดวิดมาจุ่มเลยเพื่อนจุ่มเลย เชสวย โอ้เพื่อนเกิน อะไรเนี่ย เอาว่ะ หาใครไม่เจอ ปล่อยแห่แน่นอน ไล่ผมปะ ไอ้กระทืบเครื่อง เอาเด้สามคนกับเครื่องเดียวแล้วมา น่าจะยื้อได้อยู่นะคนหนึ่งปั่นรถเครนแล้วก็ผมก็ปั่นคนนี้แต่เดวิดอีกคนคือเขาแบบป๊อตมากอะเขาไม่อะไรกับผมเลย ไม่ปงไม่ปั่นแบบเนียนอย่างเดียวเฮ้คนนั้นโดนจิ้มละ เชสตีฟมาช่วยจุ่มหน่อยเพื่อน จุ่มให้มันจะเสร็จไปเลยเนี่ยเออคนนั้นไกลอยู่ เดี๋ยวค่อยไปเนียนช่วยก็ได้ไม่ได้หรอก ประตูอยู่ไกลอันหนึ่งอะอีกประตูน่าจะอยู่ตรงรถเครนอะ เชว่ะ สตีฟเป็นเนียนช่วยละ ผมปั่นได้เสร็จแล้ว โนบอลปะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะผีมาละ มาผีมา เฮ้ยกลับไปคุมเพื่อนผมก็ไปเปิดประตูอะดิ เฮ้อ สตีฟต้องดึง เดวิดคนนั้นนะ ไม่งั้นจังหวะนี้ไม่มีอะไรจังหวะให้ดึงแล้ว นอกจากว่าเขาจะมีโนวันอะถ้ามียมออกอะไม่ชงไม่ช่วยทั้งนั้นแหละ เฮ้ไม่มีโนวันอะแต่คนนั้นตายละ ผีอุ้มปะเนี่ย เชเราวิ่งกลับไปดูกันนะ ก่อนไปก็ถอนเสาเลยไม่งั้นไม่มีแต้มเลย เฮ้ยเต็มแล้วนี่หว่าถอนเอา quest ได้เฉย ไล่สตีฟอยู่ปะ ได้เสียงหายใจใครวะเนี่ยเอ้ยเพื่อน ต้องแทงหลังอะนะ เช่เพื่อนไป ตรงไปเพื่อนตรงไป สวย ได้อยู่อะเพื่อนมองหลังด้วยนะ อย่าล้มไม้มั่วนะตรงไป ตรง <laughs> ไอ้เพื่อน โอ้ยเพื่อนไป ไปเพื่อนโอ้โห ไป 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 เออไปเพื่อน โหชิบหายละผมเนี่ยชิบหาย เดวิด ช่วยได้แค่นี้แหละ ทันปะวะเนี่ย โอเคคนนั้นตายแล้วไม่มีทางรอดแล้วต้องออกละ เว้ย ผมเบื่อคนจีนเล่นอะไรแบบเหนื่อยใช่ไหม โอ้ผมเจอพี่แรงแปด คือคนคนแรกที่โยนเกมแรงสองด้วยนะคือเหมือนเขาปั๊มมาเขาแบบใช้ของแบบทิ้งขว้างมากอะ
お前はもう
ตายแต่ก็ผ่านมาได้ก็
死んでいる。
จีผม